พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มากคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องของเฮาสำหรับผู้ที่ชอบการทำเกษตร ผู้ที่มักการปลูกเนาะ อีกอาชีพหนึ่งก็คือการปลูกมันเทศ มันหวานญี่ปุ่นมันแก้วของบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะปลูกยังไงให้ได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็การปลูกปลูกยังไงให้มีหัวที่ ใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีนะคะ เพราะว่ามันแก้วของเฮาเนี่ยเป็นพืชอายุสั้นนะพี่น้องประมาณสามเดือนได้เก็บแล้วนะคะ บางคนก็จะเก็บอยู่ประมาณสองเดือนครึ่ง อาชีพที่ทำเงินให้ครอบครัวของเฮาได้เร็ว ตลาดต้องการสูง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าเฮาจะเริ่มเริ่มต้นยังไงดี ถึงจะมีหัวใหญ่บางคนปลูกมันแก้วไปหัวคอลอแคแลหัวสั่นๆป้อมๆนะคะ อันนั้นคือเขาปลูกแบบบ่รองก้นหลุมค่ะพี่น้องมื้อนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องของเฮาสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกมันเทศนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดฟังรายละเอียดนำกันค่ะพี่น้องคะ ขอบอกพี่น้องไว้ว่าป้าจอยเกษตร ห้า G บ่แม่นคนที่เก่งบ่แม่นอาจารย์ในการทำเกษตร แต่ว่าเฮาทำแล้วสำเร็จก็เลยนำมาฝากพี่น้องของเฮานะคะอ่ะเฮาไปฟังกันค่ะพี่น้องคะเริ่มต้นจั่งใดดีค่ะ มันแก้วของเฮานี่เป็นพืชหัวที่ปลูกง่าย ปลูกในดินแทบทุกชนิดเลยค่ะพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นดินเหนียว ดินร่วน ดินร่วนปนทราย ดินทรายริมแม่น้ำน้ำเอ่อพวกน้ำโดมน้ำอิหยังก็แล้วแต่ก็ปลูกได้คือกันนะคะ เพราะว่ามันแก้วเนี่ยก็สามารถปลูกเป็น ที่ดินที่เหมาะสม เป็นดินร่วนปนทรายระบายน้ำดีค่ะพี่น้องมันเทศ มันแก้วก็อันคล้ายๆกันนะคะ เป็นพืชที่ต้องการน้ำเพื่อการเจริญเติบโตค่อนข้างน้อยนะพี่น้อง เมื่อเปรียบเทียบกับข้าวข้าวหรือพืชไร่บางชนิด มันเทศ มันแก้วของเฮาก็ต้องการน้ำเฉพาะเฉพาะช่วงแรกๆในการเจริญเติบโตเท่านั้นนะคะ หากว่ามันแก้วของเฮามีเครือ คือมีเครือปกคลุมแล้ว หรือเริ่มลงหัวแล้ว มันเทศของเฮาจะขาดน้ำได้บ้างก็ได้คือกันเฮาก็รดน้ำวันเว้นวันนะคะ บางท่านที่ที่บ่มีแหล่งน้ำก็สามารถปลูกได้เด้พี่น้อง อาศัยน้ำเทวดาแบบนี้ก็สามารถปลูกได้นะคะ นี่คือเฮาก็ต้องดูแลสวนของเฮานะคะ คือใส่ปุ๋ยแล้วก็กำจัดหญ้าให้ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เวลาช่วงที่เฮาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเฮาก็จะมีการ ฉีดปุ๋ยหยุดเครือ เดี๋ยวจังมาฟังรายละเอียดนะคะ การปลูกมันแก้วอยากให้หัวดก และอยากให้หัวยาวเฮาต้องรองก้นหลุมนะพี่น้อง ปุ๋ยที่รองก้นหลุมก็คือปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือก็เป็นสูตรเสมอก็ได้คือกันค่ะพี่น้องคะหรือจะเป็นสูตร สิบแปด สิบสอง หก ก็ได้ แต่ว่าทางเฮาใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อที่จะให้เวลามันของเฮาเนี่ยเจริญเติบโตมากเขาจะได้งามเลยค่ะพี่น้อง และอีกอย่างอย่าลืมรองก้นหลุมด้วยฟูราดาน เพื่อที่จะป้องกันแมลงอยู่ในใต้ดินคือเสียนดิน แบบบ่ให้มันเฮาเน่าจนจนจะทำให้เฮาขายบ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาบ่รองก้นหลุมเนี่ยมันของเฮาจะเน่า ถ้าหากเกิดว่าเฮาเก็บผลผลิตบ่ทันค่ะพี่น้องคะต้องเอ่อป้องกันไว้นะคะ การที่เฮาโรยฟลูออไรดานนี่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคไหม เป็นคือกันค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเฮาก็บ่จำเป็นต้องโรยหลายนะโรยแค่นิดๆเท่านั้นเองค่ะพี่น้องเพื่อป้องกัน และอีกอย่างทางเลือกอีกอีกทางหนึ่งก็คือ คนที่บ่โรยเอ่อฟลูออไรดานเนี่ยเฮาต้องฉีดกำจัดแมลงช่วงที่มันของเฮากำลังจะเริ่มลงหัวนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะพี่น้อง มันเทศของเฮาหรือมันแก้วเนี่ยต้องการปลูกอยู่ในที่เอ่อเป็นเป็นยกคู่นะพี่น้องคล้ายๆกับร่องของมันสำปะหลังนั่นแหละเฮาก็ยกคู่แบบนั้นใส่ใส่รถยกคู่แทงร่องเอานะคะ ระยะของการยกร่องก็จะประมาณ แปดสิบเซนติเมตรค่ะพี่น้องคะระยะการปลูกของเฮานี่ก็สักประมาณเอ่อคืบกว่าๆค่ะพี่น้องคือเฮาจะต้องการหัวของมันเฮาใหญ่เฮาก็ต้องแทงร่องให้ให้ร่องของเฮานี่สูงสูงจากระดับเอ่อพื้นดินนะคะ ช่วงที่เฮาปลูกนั้นต้องเป็นดินที่ที่ชุ่มนะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าดินแห้งเนี่ยมะยอดมันของเฮาอาจตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาปลูกปุ๊บถ้าเกิดฝนบ่ตกลงมาเฮาก็ต้องรดน้ำค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ การเก็บเกี่ยวเฮาก็จะประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนก็เก็บเกี่ยวได้ค่ะ ปัญหาของการกำจัดแมลงอยู่ในไร่ในแปลงของมันแก้วของเฮาบางท่านอาจจะมีเป็นโรคมัน โรคมันที่สำคัญในช่วงที่เฮาปลูกก็คือโรคหัวเน่า โรคใบจุด แล้วก็โรคยอดหยิกใบด่างศัตรูพืชนะคะศัตรูมันเทศที่สำคัญในระยะเริ่มต้นก็คือด้วงงวงมันเทศนะคะ เพลี้ยอ่อนหนอนเจาะเถามันเทศค่ะพี่น้องคะหนอนกระทู้ผักแบบนี้ต้องใส่สารกำจัดแมลงนะคะ ส่วนสารกำจัดแมลงน่ะให้พี่น้องของเฮาแต่ละท่านก็จะฉีดพ่นบ่คือกันเนาะทางเฮาจะใช้เป็นอิมาเมกตินเบนโซเอตนะคะ ส่วนการใส่ปุ๋ยของเฮามีปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ในอัตราส่วน ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ระยะแรกๆคือการร่องก้นหลุมเนาะร่องก้นหลุมแล้วก็พอมันได้หนึ่งเดือนเฮาก็ใส่อีกเทื่อหนึ่งโรยไปตามเอ่อต้นมันสำเอ่อต้นมันแก้วของเฮาล่ะค่ะพี่น้องคะใส่โรยในคู่มันของเฮานะคะ หลังจากที่เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วเฮาก็จะใส่อีกสักประมาณอายุมันห้าสิบวันใส่เลยค่ะพี่น้องคะเพราะว่า อายุของมันของเฮาเนี่ยสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเพิ่นก็จะได้เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าสองเดือนครึ่งนี้บางท่านอาจจะว่ายังหัวน้อยอยู่เฮาก็ยังบ่ทันได้ได้เก็บเนาะเฮาก็จะไปเก็บอยู่ที่ประมาณเก้าสิบวันก็คือสามเดือนนี่พอดีพอดีในการเก็บเกี่ยวมันของเฮาค่ะพี่น้องคะ การเก็บเกี่ยวพี่น้องของเฮาต้องเอาให้ทันนะคะถ้าเกิดเอาบ่ทันมันจะทำให้มันของเฮานี่เสียหายได้เพราะว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยว แมลงแมลงจะคอยเจาะอยู่บริเวณหัวของเขาซึ่งบ้านเฮาก็เอิ้นมันขี้เหลาเนาะพี่น้องคะนี่ก็คือภาพที่เห็นนี่คือเฮาปลูกอยู่ในแปลงสวนร่องของยางนะคะยางต้นยังน้อยๆอยู่เฮาก็สามารถปลูกเป็นมันเทศมันแก้วได้ค่ะพี่น้องนี่คืออาชีพหนึ่งที่ที่ทำเงินให้ครอบครัวของเฮาป้าจอยเกษตร ห้า G ก็ได้นำเสนอให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันแต่ละอาชีพก็จะทำแตกต่างกันไปรายได้ก็แตกต่างกันไปนะคะซุมื้อนี้ราคาของมันเทศดีเด้พี่น้องถุงละร้อยกว่าบาทเลยบางครั้งก็ถุงละสองร้อยก็มีอันนี้ขึ้นอยู่กับการตลาดของเฮาคือเฮาจะบ่เป๊ะในการขายค่ะพี่น้องเฮาจะยับยั้งราคาไม่ได้เพราะว่าราคาอยู่กับ เอ่อพ่อค้าคนกลางที่เขาที่เฮาเอาไปส่งเนาะพี่น้องของเฮาต้องหาตลาดนะคะต้องหาตลาดก่อนที่เราจะปลูกสำหรับพื้นที่บ้านป้าจอยเนี่ย จะแม่นหลายค่ะพี่น้องผู้ที่มาซื้อมันแก้วของเฮาเนี่ยขายปลูกหยังก็ได้ขายหมดเพราะว่าเฮาอยู่ไกลเอาตลาดเจริญศรีเนาะตลาดเจริญศรีจะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีหากพี่น้องของเฮาอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถนำ สินค้ามาส่งได้มาติดต่อ อยู่ร้านของเพิ่นก็ได้นะคะพี่น้องคะมีรถปิกอัพจังซี่เฮาก็สามารถแก่ลงมาเลยตลาดเจริญศรีรับทุกรับทุกเอ่อไร่ นะคะรับบ่อั้นค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ก็เป็นนำช่วงของเพิ่นคือกันเฮาต้องมาติดต่อเฮาจั่งค่อยเก็บผลผลิตนะคะ มันแก้วของเฮานี่เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องเฮ็ดง่ายๆบางคนก็บ่รู้หลักการในการทำก็เบิ่งคลิปของป้าจอยเกษตร ห้า G ไปเนาะแล้วก็เอาไปปฏิบัติตาม ก็น่าจะทำได้สำหรับผู้ที่รักการปลูกนะคะเดี๋ยวปีนี้ป้าจอยก็คาดว่าจะปลูกภายในเดือนเอ่อพฤษภาคมปีหน้าเนาะอาจจะปลูกคือกันเพราะว่า พื้นที่ดินของป้าจอยน่ะจะบ่มีแหล่งน้ำปลูกอาศัยน้ำเทวดาปลูกเสี่ยงดวงลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันตัวนี้เป็นมันของเอ่อสายพันธุ์ มันสีขาวค่ะพี่น้องคะเป็นมันสีขาวนำนำสายพันธุ์มาจากเพื่อนบ้านก็เลยลองมาปลูกเบิ่งเพราะว่ามันสีขาวนี่เป็นเป็นความต้องการของตลาดอีก อีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องคะเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็จะมักมักมันเหลืองมักมันขาวแบบนี้ก็จะบ่คือกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะเพราะว่า การปลูกมันของเฮาเนี่ยเฮาจะสามารถปลูกเป็นหลายสายพันธุ์ก็ได้คือกัน แต่ว่าภาพที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นมันสีเหลืองค่ะพี่น้องนี่ มันของเฮาจะบ่งามปานใดถ้าเกิดมันงามจนเกินไปมันมันจะบ่ลงหัวเด้พี่น้อง ระยะสุดท้ายก่อนที่เฮาจะเก็บผลผลิตให้เฮาฉีดยาหยุดเครือนะ ถ้าเกิดเฮาบ่ฉีดยาหยุดเครือมันจะบ่ลงหัวเลย มันจะมัวงามอยู่ ภาพที่เห็นอยู่นี้มันของเฮาจะบ่เฮ็ดให้มันงาม แต่ถ้ามันงามก็ดีอยู่อย่างคือ หัวเขาจะลงดี แต่เมื่อตอนที่เขาพร้อมที่จะเก็บผลผลิต เออช่วงก่อนเก็บผลผลิตอย่าลืมยาหยุดเครือฉีดเลยค่ะพี่น้องคะ เป็นสูตร ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะคะ นั่นเป็นปุ๋ยค่ะพี่น้องบ่แม่นยาเด้อ เป็นปุ๋ยหยุดเครือนะคะเฮาจะนำมาฉีดนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน หากพี่น้องมีปัญหาหรืออันใดก็แล้วแต่ให้เม่นถามใต้คลิปเดี๋ยวป้าจอยเกษตร ห้า G จะมาตอบทุกๆปัญหานะคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน หวังว่าพี่น้องของเฮาคงจะนำไปปลูกนำเคล็ดลับดีๆของเฮาซึ่งเฮานำมาเสนอไปปลูกไปปฏิบัติเนาะค่ะเอ่ออาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีมากๆค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ